สวัสดีครับ ผมพนัสพัฒนาวงศ์นะครับ ผู้ดำเนินรายการน้องใหม่ One Minute with NOSTRA จากบริษัท GovTech ครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันว่า NOSTRA คือใคร แล้วเราทำอะไรกันบ้าง เราเป็นผู้นำทางด้านการให้บริการข้อมูลแผนที่ดิจิทัล Location Based Solution และ Location Content ภายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยผลิตภัณฑ์การให้บริการและข้อมูลแผนที่จากบริษัท GovTech อยู่ภายใต้แบรนด์ NOSTRA
NOSTRA Geodata Geospatial Data Analytics Online Map Service Navigation and Online Content Digital Work Smart Health Smart Drive และ Smart Asset Management
ผลิตภัณฑ์ข้างต้นที่ได้กล่าวไปได้ช่วยยกระดับและพัฒนาศักยภาพในการทำธุรกิจให้กับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนอย่างมากมายคราวหน้านะครับผมสัญญาว่าจะมาเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของแต่ละผลิตภัณฑ์รวมถึงการนำไปประยุกต์ใช้ร่วมกับธุรกิจในปัจจุบันเรียกได้ว่าแบบหมดเปลือกแต่จะเป็นยังไงนั้นต้องอย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ใกล้ครบหนึ่งทีแล้วเดี๋ยวจะหลุดคอนเซปต์บ๊ายบายแล้วเจอกันครับ